ไปที่รถครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับพาพี่พาน้องเบิกมาเบิงบรรยากาศตลาดซื้อขายโคกระบือ
กรุณาให้ท่านไปที่รถนะครับ โตโยต้าวีโก้ ขอสูงจอจุฬาสองหนึ่งสี่เจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับ
หนองกุงนะครับก้อนนัดหนึ่งหมื่นมื้อนี้นัดวันที่เก้านะครับ
กรุณาท่านไปที่รถด้วยครับ
ครับ แม่ลูกงัวเดียวงัวโค้งนะครับ หลากหลายสายพันธุ์เข้ามาแล้วตอนนี้ถ่ายทำอยู่ประมาณบ่ายสองโมงนะครับบ่ายสองโมง ผมมาหอดแต่เที่ยงนะครับ กดว่างัวเข้ามาหลากหลายแล้ว เต็มที่แล้วนะครับ เป็นนัดเต็มเลยก่อนนัดหนึ่งมือนะครับพี่น้องเปลี่ยนเวลาเข้ามานะครับ ขายจาก นี่ไปหอดมืออื่นเสาร์นะครับ แต่ว่าประมาณหาโมงแรกนี่ก็งัวก็สิเบิดแล้วนะครับ ครับผม บรรยากาศนะครับ ของอยู่ของกินกันหลากหลายนะครับ อาหารตามสั่งกับ
เชิญครับเชิญครับเรียบร้อยเชิญครับทั้งสองคันเลยนะครับของคุณต่อตรงหกสี่เก้าสามนะครับโคราชขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ว่าหลายครั้งนะครับพ่อแม่พี่น้อง มารับรองว่ามาตลาดนี่บ่มีผิดหวังนะครับ ว่าไอติม ลุงดำแซ่บแซ่บมาสั่นนะครับ
ตะกี้มันบ่ มันแพง
พาพี่พาน้องย่างเบิ้งแล้วก็จิขอโตวกลับไป เฮ็ดงานต่อนะครับ เดี๋ยวสิพา เบิ่งบรรยากาศแล้วก็สิเข้าไปเบิ่งราคางัวเนาะ ลุงสิกลับได้บัดนี้ <laughs> หลายค่ะครับงัวเขาแต่จังโมงปะ
โมงหนึ่งเลย
มาหอดเขาเลยนะครับตั้งแต่เช้านะครับพี่น้องเปลี่ยนมือมาใหม่นะครับ นัดหนาวันที่สิบสี่นะป้าเนาะ สิบสี่เขามาแต่เช้า
เขาตั้งแต่โมงหนึ่งถึง
ครับผม อ๋องัวลงเที่ยงนะครับ ผม บรรยากาศ ร้านอาหารนะครับ ของสื่อของขายของกินหลากหลายนะครับเหมือนนี้
เอามีฮอตลอตเตอรี่ขาย
ครับผมมีหอลอตเตอรี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผม มันบะมีโตมาครับ <laughs>
นี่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  คือไอ้ดึกที่ว่าดี
ครับผม ครับผมเป็นยังไงครับบรรยากาศตลาดซื้อขายโคกระบือหนองกุงเฮานะครับ เปิดทุกวันที่ห้าสิบสิบห้ายี่สิบแล้วก็ยี่ห้าสามสิบนะครับ ออกมาจากทางย่างศรีสุราษฎร์ห้ากิโลแล้วก็มาทางนาเสือกสิบกิโลนะครับ แต่ว่างัวเขาก้อนนัดแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่ย่านแดดฮ้อนกับเที่ยงให้มาฮอดสนามแล้วนะครับ นัดหนากับวันที่สิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดสิไปตัดต่อคลิปแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายฮ้อยซีแปดนำแน่เด้อครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ